สวัสดีครับ อยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมา เปลี่ยนชิวรถ Honda PCX นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับ ว่าแล้วฝนก็ตกเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นหน้าฝนเนาะแล้วชิวเดิมอะรู้สึกว่ามันจะต่ำนะครับ เราก็เลยไปสั่งซื้อชิวมาใหม่นะครับ ที่มันจะสูงขึ้นอีกประมาณสักสองนิ้วนะครับ ก็จะมารีวิววิธีการเปลี่ยนนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะเปลี่ยนชิว ไม่ว่าจะเปลี่ยนชิวเดิมที่มันชำรุดหรือ ไม่เงาแล้วนะครับ หรือจะเปลี่ยนชิวใหม่ที่มันเป็นทรงสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชิวของใหม่นะครับ อันนี้นะครับเป็นชิวของใหม่ที่เราได้ทำการสั่งซื้อมานะครับ ก็เป็นทรงแบบเดิมแล้วครับ แต่ว่ามันจะสูงขึ้น ดูความสูงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกประมาณสักสองนิ้วนี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันนะครับ อุปกรณ์อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็จะมี ประแจเบอร์สิบนะครับ เป็นประแจแหวนหรือประแจตัวทีก็ได้ แล้วก็ไขควง แล้วก็หกเหลี่ยมนะครับ วิธีการถอดนะครับ ก่อนอื่นเราต้องคลายน็อตสกรู เกลียวปล่อยสองตัวนี้ก่อนนะครับ อยู่ตรงใต้นี่ เมื่อเราถอดน็อตเกลียวปล่อยเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ถอดชิวสีฟ้าชิ้นนี้ออกนี่นะครับ นี่นะฮะ วิธีการนะครับ ก็ ตบมันลงมานะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูจุดที่เขาล็อกกันนะครับ ว่ามันมันล็อกอยู่ด้วยยังไงนะครับ มันก็ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ จะมีลูก รูกิฟตรงนี้นะครับ นี่ ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาเนาะกิฟนี้นะครับ เป็นตัวล็อกเห็นไหมเอ่ยกิฟดำๆนี่ เมื่อเราถอดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาถอดน็อตเบอร์สิบตัวนี้ แล้วก็ประแจหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ข้างละสองตัว ถอดประแจเบอร์สิบนะฮะ ก็ระวัง แหวนพลาสติกนะครับ มันจะมีแหวนพลาสติกอยู่ ระวังมันหล่น นะครับ ตัวนี้นะฮะ มีแหวนพลาสติก ต่อไปเป็นหกเหลี่ยม ก็ระวังแหวนนะครับ มีแหวน พลาสติกเหมือนกันสีขาวนะ นี่จะเป็นนี้มันจะสลักล็อกกันนิดนึงนะ ขยับออก ถอดของเก่าเสร็จแล้วก็ใส่ของของใหม่เข้าไป เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะพอดีไหม เหมือนจะไม่ค่อยพอดีเลยนะฮะ เหมือนกับว่ามันต้องบังคับเข้าอ่ะ ฝืนๆเข้าหน่อย ช่วงโค้งช่วงอะไรมันไม่เหมือนของ ของแท้นะ แต่รูน็อตคิดว่าตรง อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนเนาะ ต้องใช้สองมือ อ้าว ตอนนี้เราก็ประกอบชิวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการประกอบติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ น็อตสองตัวนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เวลาใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูก่อนภายนอกเลย ปัญหาที่เราติดตั้งนะครับ เหมือนกับว่า ตรงนี้นะครับ มันจะชน ตรงนี้มันจะชนชิวก่อนนะครับ มันจะใส่ได้ไม่ค่อยสนิทเหมือนเหมือนของแท้นะ มันจะติดตรงนี้ก่อน แต่ตรงนี้ก็โอเค ไม่ติด ข้างบนไม่ติด แต่ติดตรงนี้ สองฝั่ง ติดแล้วมันทำให้ตรงนี้มัน มันคล้ายๆมันจะเผยอนิดๆนะฮะ ค้ำๆหน่อย แล้วก็ช่องตรงนี้นะฮะ มันจะกว้างขึ้น เห็นไหม ถ้าเป็นของแท้ มันน่าจะประมาณนี้เลย มันจะไม่เผยออย่างนี้ อันนี้มันเห็นชิวข้างใน แล้วก็ตรงนี้ ถ้าเป็นของเดิมมันจะมาถึงนี่เลยนะ อันนี้มันเห็นขอบเว้า จะเห็นรูนี้ เห็นไหมเอ่ย สองฝั่งเลยเห็น แล้วก็เหมือนกับตรงนี้ ของที่ของอันเนี้ยมันจะเป็นของแท้มันน่าจะโอบมานี่เลยนะฮะ ขึ้นมา ขึ้นมาถึงนี่แล้วก็โค้ง โค้งมานี่ แต่อันเนี้ยของเขาขึ้นมาถึงแค่นี้แล้วก็รีบออกมาเลย เพื่อทำรีบ เขารีบทำเป็น curve ไปนิดนึง เขาน่าจะมาถึงนี่นะ แล้วก็ค่อยทำเป็น curve แต่มันอาจจะเป็นดีไซน์เนาะ ถ้ามันอันนี้มันอาจจะไม่สวยเขาเลยคิดว่าทำอย่างนี้สวย แล้วก็ความสูงที่ได้มาเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้ ก็ประมาณเกือบสี่นิ้วนะ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะเล็กไปนิดนึง ส่วนตัวนะ มันเล็กนิดนึง เพราะว่าเขาต้องทำให้เวลามันเลี้ยวอะ ไม่ ไม่ติดแฮนด์นะ แฮนด์ไม่ติด ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย อืม โอ้ อันนี้ก็ติดอันนี้พอดีเลย ชน นิดนึงพอดีเลยฮะ ชนที่จับมือถือ ไม่รู้ว่าจะช่วยกันฝนได้มากแค่ไหนนะ ถ้ากันได้ไม่เยอะหรือไม่ตอบโจทย์ก็น่าจะถอดออก อืม ถ้าเป็นอีก อีกแบบหนึ่งนะ ที่เป็นทัวริงเขาใส่กันมันน่าจะตรงขึ้นมา ตรงนี้เนาะ ตรงขึ้นมาเลย สูงขึ้นมาเลย อาจจะตอบโจทย์กว่า แต่ว่านี่เดี๋ยวเราลองใช้ไปก่อน ดูก่อนว่ามันจะ เวลาเรานั่งอะ มันจะกันฝนได้มากแค่ไหน ถ้ากันกันได้ไม่เยอะก็อย่างที่บอกเนาะ เปลี่ยน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะ หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ